ซีนใหญ่มาก ประธานสโมสรปารีสมอบของขวัญให้ลิซ่า Blackpink แขกรับเชิญคนพิเศษด้วยตัวเอง หลังลิซ่าโผล่ดูเกมแชมเปี้ยนลีก งานนี้ชาวเน็ตตาดี เห็นเฟรเดริกไปด้วย ล่าสุดจีซูพี่ใหญ่ Blackpink ได้รับรางวัลศิลปินเดี่ยวครั้งแรก หลังจากสี่สาว Blackpink ได้สร้างโมเมนต์ประวัติศาสตร์เคป๊อปพร้อมรับพระราชทานเหรียญเกียรติยศสมาชิกกิตติมศักดิ์แห่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์จักรวรรดิอังกฤษ ซึ่งจีซู เจนนี่ และโรเซ่ต่างก็ได้เดินทางกลับเกาหลีกันหมดแล้ว แต่ลิซ่าก็ยังคงอยู่ในยุโรปต่อ ซึ่งไม่มีใครทราบว่าสาวลิซ่าอยู่ที่ไหนกันแน่แต่ล่าสุดก็ได้กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ กับการปรากฏตัวของลิซ่าที่ได้ไปชมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ระหว่างปารีสแชงแซกเมงพบกับนิวคาสเซิลที่สนามปาร์คเดแพงณกรุงปารีสท่ามกลางเกมที่ดุเดือดและเต็มไปด้วยดราม่าแซงแช็กแมงได้ติดตามเสมอนิวคาสเซิลช่วงนาทีที่ 90+8 แต่ความเดือดก็ได้ลดลงเมื่อมีความสดใสน่ารักของลิซ่า Blackpink ได้เข้าร่วมชมการแข่งขันในเกมดังกล่าวด้วยสำหรับเกมดังกล่าวอเล็กซานเดอร์ อิซากได้ทำประตูให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดขึ้นไปก่อนในนาทีที่ 24 และทีมสาลิกาดงจะชนะอยู่แล้ว แต่ช่วงทดเจ็บนาทีที่ 90+8 คิเลียน เอ็มบัปเป้มายิงจุดโทษให้กับเปแอสเช ปารีสเซงแชกเมงตามตีเสมอเป็น 1-1 ทำให้จบเกมแบ่งกันไปทีละแต้ม ซึ่งงานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตตาดี เห็นหนุ่มเฟเดริกอาโนทายาทมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกอยู่ในสนามปาร์คเดแปงในแมตช์นี้ด้วยเช่นกัน แต่ทั้งคู่ได้นั่งกันคนละฝั่งไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน ตามข่าวที่ปรากฏตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมา แม้จะมีภาพของลิซ่าและเฟเดริกออกมาอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ยังไม่มีข่าวยืนยันที่ชัดเจน สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะลงเอยไปในทางทิศทางไหน เดทกันจริงหรือเป็นแค่เพื่อนสนิทก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป ล่าสุด PSG Japan ได้โพสต์ภาพนาเซอร์อันเคไลฟี ประธานสโมสรปารีส ยักษ์ใหญ่ลีกเอิงฝรั่งเศส ได้มอบเสื้อทีม PSG สกรีนเบอร์ 75 พร้อมชื่อลิซ่าให้กับลิซ่า Blackpink ด้วยตัวเอง พร้อมข้อความว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ยินดีต้อนรับลิซ่าซึ่งก่อนหน้านี้ลิซ่าและลิสามโนบาลแห่งวง Blackpink ได้สร้างประวัติศาสตร์การเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่มีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมมากถึง 99 ล้านคน ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของเธอ หลังจากที่ได้ทำลายสถิติต่างๆมาอย่างมากมาย โดยลิซ่ามีผู้ติดตามแตะ 99 ล้านคน เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังจากที่เปิด account นี้เมื่อเดือนมิถุนายนในปี 2018 ใช้เวลาเพียง 5 ปี ก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ได้ ถือเป็นคนเอเชียคนที่ 3 ที่แตะตัวเลขดังกล่าวและล่าสุดเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็ได้มีงานประกาศรางวัลดนตรีมาม่าอวอร์ด 2023 ได้จัดขึ้น ก็ได้มีดารานักแสดงและศิลปินชื่อดังเข้าร่วมกันเป็นจำนวนมาก และเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่เหล่าบลิงต่างก็ปลื้มใจ นั่นก็คือจีซู Blackpink สามารถคว้ารางวัลมาม่าอวอร์ดสาขา Best Dance Performance Female Solo และ Best Female Artist Best Music Video กับเพลง Flower ผลงานโซโล่เดี่ยวจากมินิอัลบั้ม Me ของเธอได้สำเร็จอีกครั้ง หลังจากที่ MV และท่าเต้นดอกไม้บานอันเป็นเอกลักษณ์ของเพลง Flower ได้กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกมาแล้ว